ดาบโคตรยาว 1.6 เมตร ดาบโนดาชิ หรือดาบจะเกย ศิลปะสกุลช่างสองวัฒนธรรม ญี่ปุ่นและสยาม เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูหน้าตาของดาบเล่มนี้กันนะครับ สนิมดาบโดยจางวางโจ ดาบเล่มนี้นะครับ มีความยาวอยู่ 1.6 เมตรนะครับ ซึ่งเป็นดาบค่อนข้างยาวนะครับ ตัวใบดาบมีความยาวอยู่ 39 นิ้วนะครับ หรือ 99 เซนนะครับ แล้วไปเป็นใบดาบแบบญี่ปุ่นนะครับ ส่วนตัวด้ามนะครับ ตัวด้ามเนี้ยมีความยาวอยู่ 22 นิ้วหรือ 56 เซนนะครับ เป็นดาบสองวัฒนธรรม ซึ่งผมอยากนำเสนอให้เพื่อนๆได้รู้จักกับดาบลักษณะนี้นะครับ เรามาดูใบกันก่อนนะครับ ใบดาบเนี่ยมีความเป็นญี่ปุ่นนะครับ เป็นความเป็นญี่ปุ่นนะครับ เป็นญี่ปุ่นนะครับ กระบงกระบัง fitting เขาเป็นญี่ปุ่นหมดเลยนะ แล้วก็ตัวด้ามเองนะครับ ตัวด้ามเองก็เป็นการเข้าด้ามอย่างไทยนะครับ แล้วก็ ถัก ลายตะกรุดนะครับ เป็นลายตะบองใช่ไหมถ้าผมเรียกไม่ผิดนะ ก็คือลายตะบองนะครับ แล้วก็ด้ามเป็นด้ามรีนะครับ เวลาจับใช้ต้องสองมือมานะครับ ไม่งั้นจับไม่อยู่ครับ เพราะดาบมีความยาวและหนักมากนะครับ แปลกใจตรงที่ เราไปพบเจอดาบลักษณะนี้ ซึ่งเป็นการเข้าแบบสองวัฒนธรรมแล้วมีความยาวค่อนข้างมากนะครับ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปรู้จักกับดาบเล่มนี้กันให้ชัดๆอีกครั้งนะครับ ทีนี้เรามาดูลักษณะนะครับ แล้วก็ อัตลักษณ์ของดาบเล่มนี้กันหน่อยว่ามันมีความเป็นมาอย่างไงนะครับ ดาบเล่มนี้นะครับ เป็นแบบสกุลช่างรวมๆกันระหว่างใบญี่ปุ่นนะครับ กับด้ามไทยนะครับ แล้วก็อยู่ประมาณสมัยปลายอยุธยาถึงต้นรัตนะนะครับ เล่มนี้นะครับ แล้วผมไปพบเจออยู่ที่ไปได้อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีอีกแล้วนะครับทำไมเขาถึงทำดาบลักษณะนี้ ถ้าเพื่อนๆเคยเห็นดาบยาวแบบเนี้ยที่เราเรียกว่าเป็นดาบญี่ปุ่นนั้นเรียกว่า โนดาชินะครับ ซึ่งโนดาชิเนี่ยสมัย ที่ซามูไรใช้เนี่ยก็มีดาบยาวลักษณะนี้เหมือนกันครับ ที่ใช้บนหลังม้า แต่ว่าดาบแบบนี้มีความยาวเกิน 1.5 เมตรเนี่ย จะใช้ค่อนข้างยากผู้ใช้ต้องมีทักษะบนหลังม้าพอสมควรนะครับ แต่ว่าผู้ครอบครองของเราเนี่ยเป็นคนไทยนะครับ แล้วก็เอาใบญี่ปุ่น มาใส่ด้ามแบบไทยนะครับ ซึ่งในหมู่นักสะสมเรากล่าวกันว่าดาบแบบนี้เป็นดาบยาวแบบนี้ เป็นการใช้ ในการตัดขาม้าขาช้างนะครับ แล้วเป็นการทำลายวงล้อมของศัตรู ที่อยู่ละแวกของดาบเนี่ยให้กระเจิดกระเจิงครับ มีดาบตัวนี้มีหน้าที่แบบนี้ อีกลักษณะหนึ่งก็คือเป็นดาบสัญลักษณ์นะครับ ก็คือการเราเรียกว่าดาบเฉลยนะครับ หรือดาบเฉเกย เราจะใช้ลักษณะนี้นะครับ หรือเป็นการชูบอกว่าเพราะดาบเล่มนี้มีความใหญ่และสูงมากครับ ก็จะเป็นการบ่งบอกสถานะของกองกำลังหรือกองทัพหรือสังกัดให้รู้ว่าตรงนั้นอยู่ตรงไหนนะครับ อาจจะบอกได้ไม่เต็มปากว่าจริงๆดาบเล่มนี้ ความยาวของหลักขนาดนี้มันคือดาบแบบไหนกันแน่นะครับ และเพื่อนๆท่านใดมีข้อมูลที่ อยากจะช่วยกันวิเคราะห์ศึกษาดาบเล่มนี้ไปพร้อมๆกันมีข้อมูลใดก็แลกเปลี่ยนคอมเมนต์กันเข้ามานะครับผมยินดีพร้อมยอมรับฟังนะครับแล้ว หากเพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยในคลิปดาบที่ผมลงไปแล้วอยากจะศึกษาเพิ่มเติมนะครับก็ยินดีให้คำแนะนำให้ข้อมูลศึกษานะครับแล้วผมรับซื้อดาบเก่าดาบโบราณด้วยนะครับใครมีดาบลักษณะแบบนี้ผมรับซื้อนะครับ สนิมดาบโดย จางวางโจ สวัสดีครับ